โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซาก ตั้งอยู่เลขที่ 85 หมู่ 1 ตำบลหนองซ้ำซาก อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 นำโดยท่านผู้อำนวยการวิไลวรรณ สงพอ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 19 คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 228 คน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาให้เกิดการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนทั้งระบบ โดยแบ่งเป็นด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษาปีการศึกษา 2564 และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาสำหรับปีการศึกษา 2565 พร้อมใช้ก่อนเปิดภาคเรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ในแต่ละระดับชั้น มีแผนการนิเทศภายในสถานศึกษาปีการศึกษา 2565 มีระเบียบการวัดและประเมินผลของสถานศึกษา จัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน มีการเตรียมความพร้อมสู่หลักสูตรฐานสมรรถนะ เพื่อนำมาปรับใช้ในปีการศึกษา 2565 โดยให้ครูเข้ารับการพัฒนาและศึกษาจากเอกสารความรู้ต่างๆ มีการประชุมครูและประชุมผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อชี้แจงนโยบายการจัดการเรียนการสอน โดยมีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน ครบถ้วน มีมาตรการในการดูแลนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ด้านอารมณ์ และนักเรียนที่มีความถดถอยทางการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ IEP รวมไปถึงการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนในปีการศึกษา 2564 ครบถ้วนทุกชั้นเรียน ด้านการบริหารงานการเงิน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี มีแผนการใช้จ่ายงบประมาณและมีทะเบียนคุมเงินประเภทต่างๆ โดยในปีการศึกษา 2565 นักเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณตามโครงการเรียนฟรี 15 ปี ในการดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากได้รับการจัดสรรงบประมาณจากเทศบาลตำบลหนองซ้ำซาก โดยรูปแบบการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ใช้วิธีจ้างเหมาประกอบอาหาร โดยจัดรายการอาหารตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ มีการดำเนินการตามโครงการอาหารเสริม นม ด้านงานบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากได้จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากร ส่งเสริมและอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ให้แก่ครูที่สามารถมีหรือเลื่อนวิทยฐานะได้ สำหรับการประมาณการในปี 2565 คาดว่าในปีการศึกษานี้จะมีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากมีระบบงานสารบรรณที่เป็นปัจจุบัน โดยใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ในการดำเนินงาน การจัดเก็บเอกสารข้อมูลสารสนเทศ เป็นไปอย่างเรียบร้อยเป็นปัจจุบัน มีห้องปฏิบัติการและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ อันได้แก่ ห้องสมุด ห้องพยาบาล ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องภาษาอังกฤษ ห้องวิทยาศาสตร์ สนามเด็กเล่น แปลงเกษตร ห้องศิลปะ ห้องนวดฝ่าเท้า และห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ เป็นต้น มีมาตรการในการดูแลรักษาความสะอาด และสร้างความปลอดภัย โดยมีการทำความสะอาด ตรวจสอบ ดูแลระบบไฟฟ้า ดูแลรักษาความสะอาดของอาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องน้ำ ห้องสุขา ให้พร้อมสำหรับการใช้งานอยู่เสมอ ในการดำเนินงานตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ดังนี้ จุดเน้นที่ 1 การอ่านออกเขียนได้ มีการใช้นวัตกรรมแบบฝึกทักษะการอ่านเขียน มีการทดสอบ การวิจัยเพื่อแก้ปัญหาการอ่านเขียน และโครงการห้องสมุดมีชีวิต สำหรับส่งเสริมการอ่าน การเขียน และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย จุดเน้นที่ 2 การคิดคำนวณ มีการใช้ชุดฝึกทักษะคิดเลขเร็ว เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการคิดคำนวณ เกิดความชำนาญ ถูกต้อง และรวดเร็ว จุดเน้นที่ 3 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากได้จัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีการประเมินการอ่าน คิด วิเคราะห์ เขียน โดยพัฒนามาจากการจัดการเรียนการสอนในทั้ง 8 กลุ่มสาระ และส่งเสริมการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นการพัฒนาผลการทดสอบระดับชาติ เช่น O-NET NT และ RT โดยมีการประสานงานสร้างเครือข่ายระหว่างครูและผู้ปกครอง เพื่อขอความร่วมมือในการพัฒนานักเรียนในด้านต่างๆ และมีการสอนซ่อมเสริมในระดับชั้นที่มีการทดสอบ จุดเน้นที่ 4 การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะภาษาอังกฤษ นักเรียนได้มีโอกาสใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ได้รับการสนับสนุนผู้ช่วยสอนในโครงการ Restart Thailand จากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เพื่อสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีการจัดชั่วโมงเรียนภาษาอังกฤษที่เน้นการสื่อสาร จัดกิจกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย จุดเน้นที่ 5 ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ 3-6 ปีทุกคนเข้าสู่ระบบการศึกษา โรงเรียนได้มีการติดตามนักเรียนในเขตพื้นที่บริการที่อายุถึงเกณฑ์เข้าเรียน ตามแบบทะเบียนราษฎร์ ทร14 โดยการประสานความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ รวมทั้งประชาสัมพันธ์รับสมัครเข้าเรียนในช่องทางการสื่อสารต่างๆของโรงเรียน นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้เด็กที่ไม่ได้ถือสัญชาติไทยเข้ารับการศึกษา เพื่อเปิดโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จุดเน้นที่ 6 การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ STEM Education และ Coding โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากได้จัดทำโครงการเปิดประตูสู่โลกกว้างแห่ง STEM จัดกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง มีการจัดห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ นักเรียนสามารถเข้าถึงและก้าวทันเทคโนโลยีไปพร้อมๆกับการเรียนรู้สภาวะการในโลกปัจจุบัน จุดเน้นที่ 7 การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ตามแนว Active Learning นอกจากการจัดการเรียนการสอนด้วยวิธี Active Learning ที่สอดแทรกอยู่ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้ว โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากยังจัดทำโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยขึ้น เพื่อให้นักเรียนในชั้นปฐมวัยได้มีทักษะในการคิด การตั้งคำถาม การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง มีทักษะในการแก้ปัญหา สร้างสรรค์องค์ความรู้ด้วยตนเองตามหลัก Active Learning จุดเน้นที่ 8 การสร้างเสริมลักษณะนิสัยและทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ ผ่านโครงการตามรอยพ่อสานต่อความพอเพียง ให้นักเรียนมีโอกาสเรียนรู้ทักษะในการประกอบอาชีพต่างๆ เช่น การปลูกพืชผักสวนครัว การประกอบอาหาร การทำน้ำยาอเนกประสงค์ ร้อยลูกปัด การตัดผม การนวดฝ่าเท้า การทำผ้ามัดย้อม เป็นต้น จุดเน้นที่ 9 การส่งเสริมการจัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีโครงการห้องเรียนคลังสมอง ห้องสมุดมีชีวิต โดยมีเครื่องมือดิจิทัล เช่น คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต ให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูล มีการจัดการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสม และเพียงพอต่อทุกคน จุดเน้นที่ 10 การส่งเสริมสถานศึกษาให้มีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และมีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากมีการจัดทำฐานการเรียนรู้ต่างๆ ได้แก่ ฐานธรรมชาติศึกษา ฐานความพอเพียง ฐานน้ำหมักชีวภาพ ฐานคัดแยกขยะ และฐานต้นไม้ไร้แผ่นดิน เพื่อจัดการสภาพภายนอกห้องเรียน มีการจัดตกแต่งสถานที่ ห้องเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบให้ปลอดภัย พร้อมใช้งาน และเอื้อต่อการเรียนรู้ จากการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนั้น โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถดำเนินการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษานี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน